ลูกท่านเจ้าพญามา
สมแล้วที่เป็นดังลูกเจ้าขุนมูลนายหล่อราวดังเทพบุตรแน่
แม่ ข้าเป็นบ่าว นายข้าอยู่นู่น เชิญขอรับท่านหมื่นหาร
สงสัยว่าแม่หญิงพวกเนี้ย คงกลัวว่าถ้าอยู่ใกล้ข้าแล้วกลัวจะหวั่นไหว ก็เลยแตกหนีกันไปหมดเลย
แม่จริงขอรับท่านหมื่นนี่ตั้งแต่ท่านย่างเท้าเข้ามาในกรุงศรีนะขอรับยังไม่มีชายคนไหนรูปงามเทียบเท่าท่านได้เลยขอรับ
มันแน่อยู่แล้วไอ้จ้อยมันแน่อยู่แล้ว
งามจริงๆ
มันแน่อยู่แล้ว
ท่าทางจะรวยว่ะทองอร่ามทั้งตัวเนี่ย
แต่ได้ข่าวว่ารวยจริงหมาที่บ้านเลี่ยมฟันทองทุกตัว
แล้วเจ้าของอ่ะ
เลี่ยมฟันหมา
บ้ายอและร่ำรวยแบบนี้สิดี งานเนี้ย ไอ้ยอดได้หลายเบี้ยแน่
ไอ้หน้าเบี้ย ไม่ได้พูดกับเองพูดกับไอ้เขา
ไปจ้อยเดินชมตลาดกันพวกเรา
ขอรับ
มันเข้ามา
แวะชมร้านของกับผมก่อนไหมขอรับคุณพระ
ข้าแค่ยศหมื่น
เรียกคุณพระถูกแล้วขอรับเพราะเวลาท่านเดินไปไหนตอนกลางคืนเนี่ยผู้หญิงเห็นโฉมของท่านก็ต้องอุทานว่าคุณพระ
ทำข้าเหรอใครเนี่ยฮะ
ข้าหยอก
ไอ้มั่นครับไอ้มั่นมันหมายถึงว่าตกใจในบารมีราศีอันแผ่ไพศาลของคุณพระไงขอรับ เป็นหมื่นอีกไม่นานรับรองได้เป็นคุณพระแน่นอนขอรับ
อุ๊บว่าเอ็งนี่มันตาถึงเสี่ยงจริงเลยไหนเอาไปให้ข้าดูซิว่าเอ็งมีของดีอะไร
โอ้ยหลบไปหลบไปเชิญครับ
เฮ้ยไอ้ผ้าไหมพวกนี้นะข้าเนี่ยก็เคยซื้อให้เมียคนแรกมาแล้ว ส่วนกำไลแบบนี้เนี่ย ข้าก็เคยซื้อให้เมียคนที่สี่ และน้ำปรุงแบบเนี้ย ข้าก็เคยซื้อให้เมียคนที่8มาแล้ว
สภาพนี้มีเมียถึง8คนเลยเหรอวะ
ไอ้จ้อย
ครับ
เอ็งว่าข้าเนี่ยควรที่จะซื้ออะไรให้เมียคนที่12ดีวะ
ฮะ12
ง่ะ
นายข้าเนี่ยมาที่กรุงศรีเพื่อจะมาดูตัวว่าที่เมียคนที่12
โอ้ถ้าอย่างนั้นแวะมาถูกร้านแล้วครับ กับผมมีนี่มาเสนอครับ
ไหนเอ็งมีอะไรมาให้ข้าชมสิ
เป็นอะไรครับ
แสบตา
ดูดีๆนะครับ
โอ้โห
ปิ่นหยกแท้จากเมืองจีนมณฑลกวางตุ้งแคว้นกุยช่าย
ชื่อแคว้นเองนี่ขาดแค่หมูกรอบเองผัดกินได้เลยเว้ย
เงียบๆไปเถอะไอ้ด้วง รู้หรือไม่ขอรับ ว่ากว่าจะตกผลึกมาเป็นปิ่นหยกอันนี้100 ปีมีแค่อันเดียวนะขอรับ ของที่มีคุณค่าขนาดเนี้ย เหมาะสมที่สุดแล้วขอรับ ที่จะเป็นของกำนันให้กับว่าที่เมียคนที่ 12 ของคุณพระนะขอรับ รับหรือไม่ขอรับ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
แค่4 อัดขอรับ
4 อัด
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ เอาไปเลย5 อัด
โอ้ย
ทั้งตัวมีแค่
ขอบใจนะขอรับ
ท่านหมื่นท่านจะซื้อของไปเผื่อว่าที่เมียคนที่ 13 เลยหรือไม่ขอรับ ประเดี๋ยวท่านก็เปลี่ยนเมียอีก
ไอ้จ้อย เอ็งนี่มันช่างรอบคอบเสียจริงๆเลยนะ นี่เอาเป็นว่าหลังจากที่เราไปดูตัวน้องพิกุลเสร็จ เราค่อยมาหาซื้อกันใหม่ ส่วนตอนนี้เราสองคนเนี่ยไปส่องหญิงเมืองนี้กันดีกว่า ไปแล้วนะ เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รวยจริงๆนะ
คุณพิกุลเหรอ
เอ็งว่าใช่คุณพิกุลของเอ็งปะวะ
โอ้นี่อย่าคิดมากเลย ในกรุงศรีมีพิกุลตั้งหลายพิกุล ไม่ใช่พิกุลเองหรอก
เฮ้ยไม่แน่นะ
อยากจะบอกว่ารักเธอ I love you อยากจะบอกให้รู้ให้เธอ